ค่ะขยับไปกันที่ขึ้นไปหน่อยก็คือไปที่จังหวัดเลยนะคะ
ค่ะ
ทางจังหวัดเลยเนี่ยปกติเวลาฝนตกเข้ามาหนักๆก็จะมีบางพื้นที่ที่หมู่บ้านที่ติดภูเขาเขาก็ต้องเฝ้าระวังดินโคลนถล่มเป็นพิเศษนะคะ
อืม อื ม
ไปดูทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะได้สั่งเฝ้าระวังเตรียมพร้อมอุทกภัยและดินโคลนถล่มรับมือพายุในระยะนี้ค่ะ ไปกันที่ห้องประชุมภูเรือชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดเลยนะคะนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานประชุมคณะทำงานป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่เมืองและพื้นที่เสี่ยงค่ะเพื่อกำหนดแนวทางและวิธีการป้องกันแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงและพื้นที่ที่มีน้ำท่วมซ้ำซากรวมถึงประสานงานระหว่างภาครัฐภาคเอกชนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ในการเตรียมความพร้อมด้านทรัพยากรต่างๆที่มีความจำเป็นต้องใช้งานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่ะโดยมีปลัดจังหวัดเลยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและอำเภอต่างๆก็มีการเข้าร่วมประชุมเช่นเดียวกันค่ะผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
โดยท่านผู้ว่าจังหวัดเลยนะคะก็ได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะดำเนินการระบายน้ำและซ่อมแซมแหล่งกักเก็บน้ำนะคะเพื่อเพิ่มพื้นที่กักเก็บและป้องกันน้ำท่วมฉับพลันฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยเร่งสำรวจความเสียหายและรายงานผลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ควบคุมระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำนะคะให้ไม่เกิน 60% ตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะโดยท่านก็ประสานขอใช้เครื่องจักรกลนะคะไม่ว่าจะเป็นรถขุดเครื่องสูบน้ำและเรือนะคะผ่านปภ.จังหวัดเลยเฝ้าระวังและประชาสัมพันธ์เตือนภัยในพื้นที่เสี่ยงค่ะ
สำหรับรายงานสถานการณ์น้ำนะคะทางอำเภอท่าลี่ที่ตำบลน้ำทูนอาฮีมีต้นไม้ล้มขวางถนนค่ะทางอำเภอภูหลวงตำบลเลยวังไสนะคะน้ำท่วมโรงเรียนทางอำเภอภูเรือตำบลท่าศาลาก็มีน้ำท่วมถนนรถจมน้ำเนี่ย1คันเลยค่ะทางอำเภอวังสะพุงนะคะที่ตำบลหนองงิ้วเขาหลวงมีน้ำเอ่อล้นท่วมถนนและพื้นที่การเกษตรรวม 4 อำเภอ 6 ตำบล 11 หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำในหลายจุดเลยค่ะ
ทั้งนี้นะคะท่านผู้ว่านะคะก็ได้กำชับให้เร่งระบายน้ำในจุดที่สามารถระบายได้นะคะโดยเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำในอ่างให้อยู่ในระดับไม่เกิน 60% นะคะของความจุและเตรียมใช้เครื่องจักรกลและเครื่องผลักดันน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมฉับพลันค่ะโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองอำเภอด่านซ้ายอำเภอภูเรืออำเภอวังสะพุงและพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะพร้อมเฝ้าระวังปัญหาดินโคลนถล่มในพื้นที่เสี่ยงด้วยนะคะและพื้นที่อื่นๆที่เคยเกิดดินสไลด์ก็เตรียมศูนย์อพยพและประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้าหากพบสัญญาณอันตรายค่ะโดยเน้นย้ำนะคะว่ามีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือพายุและฝนตกหนักที่อาจเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 22-28 กันยายนนี้ค่ะ ก็ต้องเตรียมความพร้อมกันเรียกได้ว่าเข้มข้นทุกฝ่ายทุกหน่วยนะคะเพราะอย่างจังหวัดเลยเนี่ยคือไม่ใช่แค่น้ำท่วมอย่างเดียวมันจะมีทั้งเรื่องของน้ำป่าด้วยทั้งเรื่องของดินโคลนถล่มดินสไลด์อีกนะคะเนี่ยแหละค่ะก็ต้องเฝ้าระวังในทุกด้านนะคะ
ใช่ค่ะ